สวัสดีค่ะที่นี่นะคะบริษัท 3เค เอ็น.พี.ยนตกิจนะคะ เราทำธุรกิจรถตู้ครบวงจรนะคะ ขายรถตู้มือสองนะคะแล้วก็ตกแต่งภายในรถตู้ด้วยนะคะแล้วเราก็ขายรถตู้พร้อมแต่งใหม่นะคะ มีรถ ให้เลือก เกือบ100 คันเลยนะคะ เป็นอาณาจักรรถตู้มือสองปทุมธานีเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรถที่เรามีอยู่ที่สาขาสามโคกปทุมธานีนะคะ ด้านหน้านี้นะคะก็จะมีทั้งเกียร์ออโต้ และเกียร์ธรรมดานะคะ มีตั้งแต่ ปี 2011 จนถึงปี 2018 นะคะสำหรับรถของเรา เดี๋ยวเราจะพาลูกค้านะคะไปดู รูปแบบ การตกแต่ง อันนี้ก็จะเป็นรถมือสองนะคะ แต่เราตกแต่งภายในใหม่ พร้อมใช้งานเลย คันนี้ก็เป็น All New Commuter นะคะ นี้เราแต่งใหม่ แต่งให้ใหม่หมดแล้วนะคะ ลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยไม่ต้องไปเสียเวลาตกแต่งเพิ่มเติมแล้วนะคะมีประตูออโต้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ออปชั่นของเรานะคะเราก็จัดให้ลูกค้าแบบครบจบพร้อมใช้เลยนะคะ มาที่นี่ที่เดียวนะคะรับรองว่าลูกค้าได้รถสวยพร้อมใช้งานไปใช้เลย อันนี้ก็จะเป็นแถวแรกของเรานะคะ เดี๋ยวเราพาเดินชมไป เรื่อยๆนะคะ มีทั้งรถเดิมๆที่ไม่ได้แต่งด้วยนะคะก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะคะ มีทั้งเครื่อง 2,500 และเครื่อง 3,000 นะคะ มีแบบไม่แต่งแบบแต่งน้อยๆและก็แบบแต่ง VIP นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้ จะไม่ได้แต่งหลังคา แต่จะมีเบาะหนังเป็นเบาะ VIP แล้วนะคะหลังคาเป็นหุ้มเรียบๆมาแล้วนะคะ มีหลายรูปแบบหลายสไตล์เลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่หารถ ตู้นะคะไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้นะคะ มีให้ลูกค้าเลือก จุใจเลยทีเดียวนะคะมีทั้งรถแต่งและก็ไม่แต่ง นี่เลยนะคะเกียร์ออโต้แถบนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้หมดเลย เกียร์ออโต้พร้อมแต่งทุกคันเลยนะคะ แต่งใหม่พร้อมใช้งานค่ะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ เราจัดให้ครบจบที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันบ้าง ก็จะเป็น รถที่ เราจัดทรงสวยๆ พร้อมให้ลูกค้านะคะ มาเลือกดูเลือกชมนะคะ อาณาจักรรถตู้มือสองปทุมธานีค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็น รถเกียร์ธรรมดาค่ะ มีทั้งแบบตกแต่งแล้ว แล้วก็แบบยังไม่ตกแต่งด้วยนะคะ มีให้ลูกค้า เลือกตามรูปแบบการใช้งานนะคะ อยากได้รถสวยถูกใจนะคะ อย่าลืมแวะมาดูที่นี่นะคะ บริษัท 3เค เอ็น.พี.ยนตกิจ ปทุมธานีค่ะ และเรายังมีภาคอีสานอีกสาขาหนึ่งนะคะ คือจังหวัดอุดรธานีด้วยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ภาคอีสานก็สามารถไปดูรถสวยๆได้ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ส่วนลูกค้าภาคกลางและภาคอื่นๆนะคะ ถ้าสนใจมาดูรถสวยๆมีให้เลือกมากมายหลากหลายแบบหลากหลายราคานะคะ ก็มาดูได้ที่สาขาสามโคกปทุมธานีของเรานะคะ เราก็จะมีรถให้ลูกค้าเลือกหลายแบบหลายราคาหลายสไตล์กันเลย อันนี้ก็จะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เรามีรถให้ลูกค้าเลือกเกือบ100 คันเลย ลูกค้าสนใจสอบถามรายละเอียดหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยนะคะ เรายินดีให้บริการและให้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนกับลูกค้านะคะ นี่นะคะเป็นส่วนหนึ่งของรถที่เรามีอยู่นะคะ และยังมีอีก2สาขาด้วยกันนะคะ แล้วเราก็มีทีมช่าง ซ่อมบำรุงบริการหลังการขายด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจรถตู้นะคะ ไม่รู้จะไปเลือกดูเลือกชมที่ไหน เลือกแบบตะการตานะคะ สามารถมาดูได้ที่บริษัท 3KNP ยนตกิจของเรานะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เรามาอัปเดตรถสวยๆให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ